ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะ ว่าความสุขอย่างหนึ่งของออมคือการกินของอร่อยๆทำงานมันเครียดนะคะ
ทำงาน
เราก็อยากหาอะไรที่แบบฮีลใจเราได้ของกินนั่นก็คือเป็นอย่างหนึ่งที่ทำให้ฉันมีความสุขคนมาแซวทุกคลิปแหละค่ะว่าน้องดูอวบขึ้นนะคะ
ก็มี
แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราเป็นคนชอบกินอะเนาะหาเงินมาด้วยความยากลำบากเนาะวันวันหนึ่งทำงานแจกไพ่ยืนขาแข็งแปดชั่วโมงนะทนทั้งลูกค้าด่าลูกค้าเมาลูกค้าสาบแช่งฉันสารพัดสารเพหนึ่งทำงานไปสติหลุดวันละ
ค่ะ จ๊ะ วันวัน
สามสี่ รอบนะคะ แล้วก็ต้องกลับมาตั้งสติใหม่มาทุกคนก็จะเห็นว่าฉันชอบทำคลิปกินนู่นกินนี่จิบนู่นจิบนี่
กลับบ้าน มันก็คือ
การคลายเครียดอย่างหนึ่งนะคะ ทุกวันนี้ทำงานไปหาเงินไปเพื่อเติมเต็มความสุขให้ตัวเองนะคะชีวิตคนเรามันก็มีแค่เมื่อวานวันนี้กับพรุ่งนี้เท่านั้นแหละค่ะมาก็ไม่รู้ว่าจะมีลมหายใจหรือเปล่านะคะ
ชีวิต ตื่น
แต่ทุกวันนี้ขอใช้ชีวิตตัวเองให้มีความสุขก็พอละจ้าใครจะมองว่าดิฉันอวบดิฉันอ้วนดิฉันนู่นนี่นั่นโน่นเตียนพวกนั้นไม่ได้มีผลอะไรกับชีวิตของดิฉันเลยจ้า
ส่วน ความติด
กินต่อไม่รอแล้วนะ